บล็อกนี้นะคะเราจะมาแชร์ไอเดียในการสร้าง ad วิดีโอโฆษณาแนวสัตว์เลี้ยงด้วย AI จะมีขั้นตอนยังไงบ้างไปติดตามชมในบล็อกนี้เลยค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมา recap วิดีโออาหารที่แมวเลือกที่เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นกันในโซเชียลมีเดียของเราไปแล้วนะคะ footage ทั้งหมดที่เรานำมาทำวิดีโอเนี้ยเรา generate มาจาก AI ทั้งหมดเลย นั่นก็คือ Midjourney ที่เรา generate ภาพ แล้วก็ Runway เรา generate จากภาพเป็นวิดีโอนั่นเองค่ะ
เราก็จะมาแชร์ขั้นตอนเทคนิคและปัญหาที่เจอ แต่ก่อนที่จะไปฟังฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
สำหรับใครที่ต้องการทำงานวิดีโอโฆษณา Storyboard Production เราคิดและถ่ายทำงานโฆษณามาแล้วมากมายหลากหลายกลุ่มสินค้า ทั้งวิดีโอแนวนอน วิดีโอแนวตั้ง วิดีโอเพลงสำหรับงานวิดีโอโฆษณา หากสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Line Official @storyboard.co.th ค่ะ
ต่อไปเราก็จะเข้าสู่ช่วงของ Pre-Production นะคะ ซึ่ง Product ของเราเนี่ยก็คืออาหารแมวนั่นเอง
คือ ถ้ามีอาหารแมวก็ต้องมีแมวใช่ไหม
ใช่แล้ว
ทีนี้มันก็จะเกิดขั้นตอนของ Pre-Pro Post ขนาดเราทำ AI อ่ะมันก็ต้องมีการคิดทำแล้วก็ตัดต่อเนาะ
ใช่
ซึ่งมาพูดถึง Pre-Production ว่าเราจะกำหนด
ค่ะ
mood tone ของงานเราอ่ะเป็นยังไง
ใช่ซึ่งงานเนี้ยเราก็เลือกที่จะเป็นแนวของ
mood
Pop Color เนาะ สีสันสดใสเข้ากับแบบน้องแมว เราจะใช้ Midjourney นะคะในการช่วย generate ภาพน้องแมวออกมา เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้แมวจริงเนี่ย
เราคุมยากคุมน้องแมวยาก
ใช่
อยากให้แมวนั่งกินข้าวเฉยๆ น้องอาจจะไม่ทำ อยากให้แมวมองข้างบนอาจจะยากไปหน่อยอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เกิดการควบคุมที่ยากขึ้น เราก็ใช้ Midjourney อ่ะมาช่วย generate ให้แมว character นั้นอ่ะทำท่าทางหลากหลายอย่างที่เราต้องการ
ใช่ ก็สามารถมาช่วยในจุดนี้ได้ค่ะ ค่ะ ในขั้นตอนของการคิดไอเดียนะคะ เราคิดไอเดียมายังไงคะพี่หยา
ก็คือเราอยาก generate แมวขึ้นมา ซึ่งรู้สึกว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทาย เราเห็นคน generate แบบคนมาเยอะแล้วเนาะ เราอยากรู้ว่าถ้าเรา gen แมวขึ้นมาเนี่ย มันจะท้าทายแค่ไหน เราก็เริ่มต้นด้วยการที่ โอเค งั้น product เราก็เป็นขายอาหารแมวแล้วกัน
ค่ะ
ก็เราก็เลือกแมวมาสักตัวหนึ่งสายพันธุ์หนึ่ง แล้วเราก็มาแตกช่องบอร์ดว่าในบอร์ดเนี้ย เราจะเล่าชูโรงอาหารแมวแล้วว่ายังไงบ้าง
ค่ะ
ซึ่งในบอร์ดเราก็จะพิมพ์แค่คร่าวๆว่าช่องนี้เราจะเล่าอะไรดี ซึ่งอย่างช็อตแรกเราก็พิมพ์ไว้ว่าแบบอยากได้แมวดูเหนื่อย
อ่า
แมวเหนื่อยเสร็จ แมวกระโดดงับอาหาร
อืม
แล้วก็ present ถึงแบบสารอาหารที่มีในอาหารแมวที่เราจะขาย
ค่ะ
แล้วก็แมวก็กิน กินแล้วก็ happy happy เสร็จก็แข็งแรง
อ่า ใช่ ซึ่งไอเดียที่เราคิดกันมาเนี่ยนะคะ เราก็จะเอาไปแปลงเป็น prompt เนาะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการทำภาพขึ้นมา โดยที่เราจะใช้ Midjourney ในการทำภาพนั่นเองค่ะ ซึ่ง Midjourney เนี่ย เราก็จะใช้พารามิเตอร์ในการทำขึ้นมาเพื่อให้ภาพของเราเนี่ยมีความสมบูรณ์มากขึ้นตรงกับสิ่งที่เราต้องการมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ใช้พารามิเตอร์มันก็คือเหมือนกำหนดว่าใน prompt ที่เรา prompt ทั้งหมดอะ
อืม
จะเป็นทิศทางไหน จะเป็นแบบไหน
ค่ะ
ซึ่งมันก็จะมี dash dash AR 16:9 ซึ่งอันนี้หมายความว่ากำหนดสัดส่วนของภาพ เรากำหนดไปว่าเป็น 16:9 ซึ่งก็เป็นวิดีโอที่เพื่อนๆเห็นในงานเนาะ เสร็จแล้วก็จะมีตัว dash dash s แล้วก็เป็นตัวเลข ซึ่งมันจะมีตั้งแต่ 0 ถึง 1,000 ไอ้ dash dash s เนี่ยมันก็คือ stylish stylish มันก็คือเหมือนกับว่าภาพนี้มีความมีศิลปะ มีความติสมากขึ้นแค่ไหนตามลำดับตัวเลข เสร็จแล้วก็จะมีตัว C ref
ค่ะ
C ref มันก็คือย่อมาจากcharacter reference อย่างเช่นเรา prompt ตัวแมวเนาะ เราก็อยากให้ continue ของทุกภาพในวิดีโออ่ะ เป็นแมวตัวเดิมเป็นแมวสายพันธุ์เดิม
ใช่
เราก็ใช้ C ref เนี้ยมาช่วยด้วย
แล้วก็พารามิเตอร์ตัวต่อไปค่ะ เป็นอะไรคะพี่หยา
เป็น dash dash no dash dash no น่ะมันก็คือง่ายๆเลยคือไม่เอา
อ่า อืม
เราไม่อยากให้อะไรเกิดขึ้นในภาพเรา เช่น มันมีเศษบรอกโคลีติดมา เราก็ขีด dash dash no broccoli ภาพต่อไปที่ prompt ออกมา มันก็จะไม่มีบรอกโคลี
อ่า อืม
แล้วก็มี dash dash s ref
ค่ะ
ซึ่งเอาไว้กำหนด mood tone ของภาพ
อือฮึ
เราก็จะไปลิงก์เอา mood tone ภาพที่เราแบบเห็นว่าสวย อยากได้ mood tone เนี้ยในงานเรา เราก็ใช้ sref แล้วก็ลิงก์ภาพนั้นนำมาใช้ ก่อนที่จะเริ่มช็อตแรกนะคะ เราก็อยากจะบอกว่าประสบการณ์สิ่งที่เรา prompt มาเนี่ยมาถึงว่าเราพิมพ์ prompt ยังไง เราก็จะกำหนดจากรายละเอียดที่กว้าง แล้วก็ลง detail ไปในรายละเอียดที่แคบ นั่นก็คือมีตัวละครอะไร เช่นแบบ cat แมว คน ผู้หญิง ผู้ชาย แล้วก็เราก็ลงรายละเอียดของตัวละครนั้นนะว่าเขาทำอะไร ใส่เสื้ออะไร ผมสีอะไร อยู่ที่ไหน อยู่บน background อะไร แล้วก็รายละเอียด background ว่าแบบ background นั้นเป็นยังไงบ้าง เสร็จแล้วจบสุดท้ายที่ว่าสไตล์เรา mood tone ของภาพอะอยากให้เป็นโทนไหน แล้วก็ต่อด้วยแบบพารามิเตอร์ทั้งหลายที่เราจะใส่ลงไปค่ะ ต่อมาเป็นขั้นตอนการทำภาพนะคะ เราจะเริ่มจากช็อตแรกว่าเราได้ทำอะไรไปบ้าง
อืม
เกิดปัญหาอะไรไปบ้างค่ะ
ค่ะ เราอยากได้ภาพน้องแมวที่กำลังลากล้อรถอยู่นั่นเอง โดยที่ ตอนแรกอะค่ะ ก็คือพิมพ์ prompt ลงไปเรียบร้อย แต่ว่าน้องแมวไม่ยอมลากล้อรถให้
อืม
ก็คือลากอย่างอื่นแทนนั่นเอง
อืม
แล้วก็แก้ปัญหาด้วยการพิมพ์ prompt เพื่อสร้างล้อรถขึ้นมา แล้วก็ใช้ action ของน้องแมวที่เราต้องการเนาะ
อืม
พร้อมกับล้อรถ เราก็เลยได้เป็นภาพนี้มาในภาพที่1นั่นเองค่ะ
ค่ะพอเราได้ช็อตที่1มาแล้วเนี่ยเราก็กดตัว very subtle เราก็ prompt ใหม่ลงไปหนู prompt ไปว่าไงนะ
ค่ะ หนูก็ prompt ลงไปว่าอยากให้น้องแมวอ่ะดูเหนื่อยแล้วก็นอนลงบนพื้นนั่นเอง
อืม
เราก็ได้ภาพน้องแมวที่เหนื่อยแล้วก็นอนบนพื้นจริง แต่ว่าภาพมันแคบไปหน่อย หนูก็เลยกดซูมเอาออก
อืม
แต่สิ่งที่หนูได้ก็คือสายมันขาดนั่นเองก็คือลอยอยู่กลางอากาศเลย
อืม <chuckles>
หนูก็เลยต้องมากด region แล้วก็วงไปจุดที่สายมันขาดนะคะ
อ่า
แล้วก็พิมพ์ลงไปว่าสายสีเขียว
อืม
สุดท้ายก็ได้เป็นภาพนี้ออกมานะคะ อย่างสมบูรณ์เนาะค่ะ
อืม
ต่อมาก็เป็นภาพช็อตที่3นะคะ ซึ่งภาพเนี้ยก็พิมพ์ prompt ลงไปว่าอยากได้แมวพันธุ์ American Shorthair ที่ดูเหนื่อยเนาะ แล้วก็มองไปด้านขวาภาพ โดยที่สวมเข็มขัดสีเขียว
อืม
ลงอยู่บนพื้นหลังอ่ะสีชมพูประมาณนี้
อืม
ซึ่งภาพที่เราได้ออกมาเนี่ยก็คือน้องก็ไม่ได้มองไปทางขวาภาพ แต่น้องอ่ะไปอยู่ทางขวาภาพแทน
อ้อ <chuckles>
<laughs> แต่ว่าองค์ประกอบของภาพทุกอย่างอะค่ะ ก็คือเป็นอย่างที่เราต้องการนั่นเอง
อืม
เราก็เลยเลือกช็อตนี้มาค่ะ
พี่ก็คืออยากให้แมวกระโดดกัดงับชิ้นแซลมอนก็พิมพ์ไปแบบว่าเออช็อตเนี้ยต้องการช็อตแบบ slow motion
อืม
เพราะว่าการกระโดดของแมวการจะกัดเนี่ยมันก็ต้องใช้แบบเทคนิคการถ่ายแบบ slow motion เนาะแล้วก็แบบ pop color style ใส่ element ในภาพมีชิ้นส่วนอะไรบ้างแซลมอน
ค่ะ อือฮึ
พอได้ภาพออกมาแล้วเนี่ยเฮ้ยเราก็รู้สึกว่าตรงใจกับภาพแรกดูโอเคนะแต่ว่าปากแมวอะมันเหมือนมีอะไรติดอยู่เหลืองๆซึ่งแบบ
ค่ะ อืม มันแปลก
อะไรอะ <chuckles> เราเลือกภาพ U1 มาใช้แล้วเราก็เลือก Upscale Creative เพื่อที่ว่าตัวอะไรที่มันดูไม่โอเคอะมันอาจจะหายไปอันนี้เราเดานะเราก็มือใหม่เนาะมันหายไปจริงๆภาพดูแบบสมจริงและดีมากขึ้น
อืม
แต่ว่าเรารู้สึกว่าอยากได้ option เพิ่มอยากได้ option เพิ่มในภาพทรงประมาณเนี้ยเราก็เลยใช้ Very Strong แล้วใช้ prompt เดิมลงไปมันก็มีออกมาให้เลือกอีกภาพ U3 มันใช้ได้นะแล้วก็ดูสวยมากด้วยแต่ว่ายังมีแบบละอองน้ำเยอะเกินไปหน่อยเราก็เลยพิมพ์ว่าแบบเออ no water no water splash ด้วย
ค่ะ
มันก็แบบ ก็ได้ภาพที่เราต้องการ
ละอองน้ำมันก็เลยหายไป
โอเคต่อไปของพี่ก็คือเป็นช็อตที่เป็น ingredient
ค่ะ
คือจะมีแซลมอนบรอกโคลีแล้วก็ prompt ไปว่าช็อตเนี้ยเราต้องการมุมแบบ bird eye view
ค่ะ
ซึ่งเป็นแบบแล้วก็ slow motion ด้วยออกแนวประมาณว่าเหมือนตอนถ่ายเบอร์เกอร์อะชิ้นส่วนเบอร์เกอร์พุ่งกระจายอะ
อา
อยากได้ช็อตอะไรประมาณนั้น
ได้ภาพออกมา
ได้ภาพออกมาแล้วก็กดตัว V1 ไปเพื่อที่จะว่าขอเวอร์ชั่นภาพ V1 สัก4 ภาพซิ
อา
ได้ออกมาก็เราก็เลือกภาพที่3เรากด upscale ภาพที่3แต่ว่าก็ติดปัญหาที่ว่ามันมีชิ้นส่วนอื่นเป็นอัลมอนด์เป็นเลมอนซึ่งเราอ่ะไม่ได้ prompt ลงไป
ค่ะ
เราก็ไปกด very subtle อีกทีนึงแล้ว prompt เพิ่มไปว่าไม่เอาอัลมอนด์ไม่เอาเลมอน
อืม
ภาพที่ได้ออกมาก็โอเคไม่มีแล้ว แล้วเราก็ได้ช็อตที่ 5 อย่างที่เราต้องการค่ะ ต่อมาก็คือช็อต6นะคะเราก็ต่อเนื่องด้วยที่ว่าเหมือนแมวงับอาหารมาแล้วเนี่ย
อืม
แมวอยากกินอาหารสดอาหารดีๆ
อืม
ทีนี้เราขายอาหารแมวเนาะก็เลยเหมือนชูโรงไปว่าอาหารแมวที่เราทำเนี่ยมันมาจาก ingredient ที่สดใหม่ก็คือแบบมีทั้งแซลมอน มีผักมีคุณค่าโภชนาการที่ครบถ้วนที่เราทำมาเป็นอาหารเม็ดให้แมวทานอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พร้อมไปว่าแบบช็อต slow motion แซลมอนบรอกโคลีและอาหารเม็ดสีน้ำตาลหล่นลงมาในถ้วยชามสีส้ม
อืม
บน background สีฟ้า
อ่า
มันก็ได้ช็อตนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นช็อตที่ 7 นะคะ ช็อตที่ 7 เนี่ยเราก็อยากได้ภาพที่มันเป็น top view เนาะ แล้วก็เป็นชามที่มีอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการของน้องแมวเนี่ยอยู่ในนั้น
อืม
โดยที่วางอยู่บน
อืม
background สีฟ้านั่นเอง
อืม
ซึ่งช็อตเนี้ยค่ะ มันก็จะไปเชื่อมกับช็อตที่ 8 ตรงเนี้ยค่ะ เราคิดกันมาแล้วว่าเราอยากได้ transition เป็นแบบวงกลม ฉะนั้น ทุกอย่างในภาพอะมันต้องอยู่ตำแหน่งเดิม เราก็เลยเลือกวิธีกด region นะคะ ให้ผักแล้วก็เนื้อเนี่ยหายไป แล้วก็เปลี่ยนเป็นอาหารเม็ดสีน้ำตาลทั้งหมดนั่นเองค่ะ
อืม
ค่ะ ต่อมาในช็อตที่ 9 นะคะ ช็อตเนี้ยเราอยากได้เป็นภาพของตาชั่งที่ชั่งอาหารของน้องแมวอยู่นั่นเอง
อืม
ซึ่งฝั่งซ้ายเนี่ยเราก็จะพร้อมให้เป็น ผักแล้วก็เนื้อปลานะคะ แซลมอนเนาะ และฝั่งขวาค่ะ เราก็อยากได้เป็นอาหารเม็ดของเรานั่นเองค่ะ โดยที่ภาพเนี่ยเราจะให้มีความเท่ากันของตาชั่งก่อนนะคะ หลังจากที่ทำภาพเสร็จเนี่ยเราถึงจะไปเข้าสู่ขั้นตอนของการทำวิดีโอ คอนเซปต์ของภาพนี้เราอยากให้ตาชั่งในอาหารเม็ดมีน้ำหนักที่มากกว่าตาชั่งของผักและก็เนื้อปลานั่นเอง ซึ่งไอเดียเนี่ยก็คืออาหารเม็ดของเรามีคุณค่าทางโภชนาการมากกว่าถึง 300%
ต่อมาช็อต10นะคะก็คือเราอยากได้เป็นแมวที่กำลังกินอาหารเม็ดสีน้ำตาลที่เราบอกไปแล้วว่าอาหารเราเนี่ยมีคุณสมบัติที่ดีเด่นยังไงเนาะก็เป็นแมว
ค่ะ
นั่งอยู่กินอาหารเม็ดสีน้ำตาลบนชามสีส้มแล้วก็ background สีชมพูนะคะแล้วเราก็มีการแนบ s r e ไปด้วยว่าแบบเราก็ไปหารูปที่มีความเราเห็นแล้วว่าแมวกำลังกินข้าวอ่ะอยากได้ mood tone ประมาณเนี้ยก็เป็น reference ให้ Midjourney
อือฮึ
แล้วเราก็ได้ภาพแบบนี้ออกมา
ค่ะ
ก็เลยเอามาใช้ในงานค่ะโอเคอย่างช็อต11ก็คืออยากให้แมวดูมีความสดใส กินข้าวแล้วรู้สึก happy มีพละกำลังมากขึ้น
อือฮึ ค่ะ
โดยที่แบบรายล้อมไปด้วยแบบ แซลมอนอาหารเม็ด บน background สีฟ้าแล้วค่ะนี้ก็แบบเราก็ไม่ต้องการ ตอนแรกอ่ะมันได้มาเป็นแบบมีเศษน้ำกระจายด้วย เราก็เลยพร้อมต่อแก้ไขไปว่าเราไม่เอาน้ำก็เป็นแบบ dash dash no water ไป ก็จะได้ภาพที่ต้องการแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ในช็อตที่ 12 นะคะ ช็อตเนี้ยตูมตามอยากจะได้ภาพของน้องแมวเนาะที่กำลังลากยางล้อรถซ้อนกัน 3 อันไปเลย
โอ้แข็งแรง
เพราะ แข็งแรง เพราะว่า อาหารของเราเนี่ยมีคุณค่าทางโภชนาการสูงถึง 300%
เน้นย้ำว่าของดี
แล้วตรงนี้ค่ะ ตูมตามก็มีการใช้ C-left ใช้ภาพจากช็อตหนึ่งนะคะมาทำ C-left นั่นเอง เพราะน้องแมวจะได้เหมือนกันในเรื่องของการลากล้อรถนั่นเองเนาะ หลังจากนั้นนะคะก็มาเป็นภาพนี้แต่ว่าตรงตูดน้องแมวอ่ะเหมือนมีสายเส้นเชือกบางอย่างออกมา ตูมตามก็เลยกด region แล้วก็ remove สายเส้นเชือกนั้นออกไป สุดท้ายก็ได้มาเป็นภาพนี้นั่นเองค่ะ ในช็อตที่ 12
โอเคต่อมาก็เป็นช็อตจบ ช็อต 13 ช็อตที่ขาย product เราสักทีนึง ทีนี้เราก็เลือกใช้เป็น Wide Shot แล้วก็ American Shorthair แล้วก็เรามีการแนบ ref เราไปหารูปที่มีความใกล้เคียงว่าแมวอยู่ข้างกับถุงอาหาร แล้วก็แนบ ref นั้นไปก็ออกมาเป็นแมวสีดำ ซึ่งมันไม่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการ
ค่ะ
เราก็เลยไปเลือกช็อตที่คิดว่า compose ของแมวกับถุงมันสวยแล้วเราก็ไปกด Vary Region แล้วก็ crop เฉพาะตัวแมวแล้วไปกด prompt ว่าเป็น American Shorthair แล้วเราก็จะได้เป็นตัวแมวกับถุงสินค้าเรา แต่ทีนี้ว่าในตัวถุงรายละเอียดของถุงสินค้า มันเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ เราก็ไป Vary Region อีกทีนึง ให้เปลี่ยนตรงที่เราวงเป็นคำว่า cat food แล้วมันก็จะมีช็อตให้เราเลือกใช่ไหมคะว่ามันก็จะวางตัวอักษรให้เราว่าแบบ cat food อยู่ซ้ายตรงนี้อยู่ขวา มีวงกลมสีชมพูบ้าง เราก็เลือกอันที่มันดีที่สุดออกมา ก็จะเป็นภาพอย่างที่ทุกคนเห็นค่ะ
นี่ก็เป็นภาพและ prompt ทั้งหมดทั้ง 13 ช็อตนะคะ ที่พวกเราได้ทำออกมานั่นเองค่ะ
ต่อมาเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของ Runway ML ค่ะ เอาภาพที่เรา generate มาเนี่ยมา animate ใน Runway ML ซึ่งเราจะใช้ prompt แล้วก็ใช้ brush ในการ gen วิดีโอค่ะ
ค่ะ เราจะมายกตัวอย่างการใช้ prompt และ brush พร้อมกันนะคะ ค่ะ เราจะยกตัวอย่างในช็อตที่ 11 นะคะ ซึ่งช็อตนี้เราก็มีการใช้ทั้ง prompt แล้วก็ใช้ brush ไปพร้อมกันนั่นเอง โดยเราก็จะเขียน prompt ลงไปว่าอยากให้น้องแมวเนี่ยกินอาหารก็น่ามีความสุขนั่นเอง โดยที่เราเนี่ยจะ brush ไปที่ตัวน้องแมว ในครั้งแรกที่เรา brush ลงไปเนี่ย เราทำลูกศรนะคะ กดลงไปข้างล่าง เหมือนน้องแมวกินอาหารอยู่ในชาม แต่ตรงเนี้ยผลลัพธ์ที่ได้ออกมาคือวิดีโอมันเพี้ยน ชามเนี่ยบุ๋มลงไปเลย เราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการ brush ให้น้องแมวอะค่ะ เงยหน้าขึ้น แล้วเราก็นำไป reverse วิดีโอทำให้น้องแมวอะเหมือนก้มลงไปกินอาหารอย่างมีความสุขนั่นเอง
ใช้เทคนิคให้เป็นประโยชน์เนาะ
ใช่
ตัวอย่างต่อไปเราจะยกตัวอย่างในช็อตที่ 4 นะคะ ก็คือเป็นฉากที่น้องแมวกำลังงับตัวแซลมอนค่ะ อันนี้เราได้ทำอะไรไปบ้างคะ
ค่ะ ตัวนี้ค่ะเราจะใช้ brush เพียงอย่างเดียวเท่านั้นในการขยับภาพนะคะ โดยที่ brush ที่1อะค่ะ เราจะระบายไปที่เนื้อปลาและอาหารเม็ดที่ลอยอยู่ในอากาศ เราจะขยับให้ไปทางซ้ายแล้วก็กดลงข้างล่างนิดหน่อยนะคะ เป็นเหมือน
ก็เหมือนมันมาทางนี้
เฉียงเฉียงนิดนึง แล้วก็ brush ที่2ค่ะ เราจะระบายไปที่ตัวน้องแมว โดยให้ไปทางขวาแล้วก็เลื่อนลูกศรขึ้นข้างบน
เหมือนแบบทุกอย่างมันแบบ
ส่วนการใช
ส่วนกันเหมือนแม่วกระโดดขึ้นมาจริงๆ
ใช่ค่ะ เหมือนน้องแมวอะค่ะ กระโดดขึ้นงับแซลมอนที่ลอยลงมา
อืม
ประมาณนี้ เราก็จะได้วิดีโออย่างที่เราต้องการมาเลยค่ะ
อืม
ค่ะ ซึ่งในช็อตอื่นๆนะคะ เราก็จะใช้ brush ในการทำวิดีโอเป็นหลักนะคะ โดยถ้าเกิดเป็นน้องแมวเนี่ย ถ้าเกิดน้องแมวหันหน้าไปทางซ้ายเนี่ย
อืม
เราก็จะ brush ให้น้องแมวไปทางซ้ายนั่นเอง หรือว่าถ้าเกิดหันไปทางขวา เราก็จะ brush ให้น้องแมวไปทางขวาค่ะ หรือว่าถ้าเกิดเป็นอาหารที่ตกจากข้างบนลงสู่พื้นเนี่ย เราก็จะ brush ให้อาหารเนี่ยตกลงสู่ข้างล่างนั่นเอง
อืม อืมให้มันดูเป็นตามธรรมชาติ
ใช่
อือฮึ
โดยที่เราไม่ควรจะดึงค่า brush เนี่ยมากจนเกินไปนะคะ ไม่อย่างนั้นวิดีโอที่เราได้ออกมามันจะเพี้ยนนั่นเองค่ะ และนี่ก็จบในส่วนของ Runway นะคะ ที่เรา animate จากภาพมาเป็นวิดีโอเนาะ
แล้วเราจะเอาทั้งหมดเนี่ยมาทำใน Premiere Pro โดยการที่แบบรวมช็อตแต่ละช็อตตาม Storyboard แล้วก็ใส่เสียงใส่เพลง ให้มันมีความแบบเป็น commercial มากขึ้น
ค่ะ
ท้ายด้วยที่เราก็จะมีการใส่ Element ใส่ Text เพื่อการเล่าเรื่องในวิดีโอนี้เนี่ยเราก็จะใช้ Procreate แล้วก็ After Effects ร่วมด้วยค่ะ ส่วนอย่างใน Procreate เนี่ยค่ะ ก็คือมันจะมีฟังก์ชันที่ว่าทำภาพให้เป็น Stop Motion ได้ ก็คืออย่างตัวที่เพื่อนๆเห็นแซลมอนเนี่ย เราก็มีการวาด frame by frame ประมาณ 10 เฟรม วาดไปเรื่อยๆในคำว่าแซลมอนเดิมให้มีความดุกดิกดุกดิก เทคนิคเนี้ยเราจะใช้ให้ background เป็นสีเขียว เพื่อที่ว่าเวลาเอาเข้า After Effects อะเราก็จะ key green ออก แล้วเราก็จะได้แค่ตัว
หนังสือ
หนังสือ ใช่ เพราะว่าใน Procreate อะมัน Export เป็น Alpha ไม่ได้ เราก็จะใช้การ key green เอา เสร็จแล้วพอเราได้ Element ต่างๆใน Procreate มาแล้วเนี่ย เราก็เข้า After Effects แล้วเราก็ใส่ text ดุกดิกดุกดิกเข้าไปด้วย เพื่อที่จะเสริมไม่ได้ใช้ Procreate อย่างเดียวเนาะ อย่าง text ที่ใส่ในฉากน้องแมวนอนเนี่ย เราก็มีการ key Color Range ออก key Background ออกนั่นเอง แล้วก็ใส่ตัว text ไปไว้ด้านหลังแมว
ฉากเนี้ยค่ะ มันก็จะเหมือนกับน้องแมวเนี่ยนอนอยู่ข้างหน้าตัวหนังสือนั่นเองเนาะ
แล้วอย่างที่เห็นว่าตัวหนังสือมันมีการขยับดุกดิกแบบเหมือน stop motion น่ะ เราก็ใช้เอฟเฟกต์ที่ชื่อว่า post light time ใช้ frame rate ประมาณ 5 เพื่อที่ว่าตัวหนังสือมันจะดูมีความเป็น stop motion ก็คือเราก็ใช้เทคนิคนี้ทั้งวิดีโอเลยในการ animate text นะคะ อย่างฉากที่เป็นมุม top ที่เป็นอาหารที่เราคุยกันไว้ว่าอยากให้อาหารตัวมีผักมีเนื้อไก่เนี่ยเปลี่ยนเป็นอาหารเม็ดทั้งหมด แล้วก็ใช้ transition ที่ชื่อว่า radiant whip ก็คือเปลี่ยนเป็นแบบเข็มนาฬิกาวนรอบหนึ่ง ใส่ text ใส่ element ให้สวยงามค่ะ
นี่ก็เป็นขั้นตอนทั้งหมดของการทำวิดีโออาหารแมวตัวนี้ขึ้นมาค่ะ
จากที่เราทำวิดีโอตัวนี้ออกมาถามว่าวิดีโอมันก็น่ารัก แล้วก็พอจะใช้งานได้
ใช่
ดูไม่แย่เลย
ค่ะ ก็คือแมวเนี่ยก็คือค่อนข้างจะสมจริงเนาะภาพที่ gen ออกมา Midjourney นี่คือทำได้อยู่แล้วแหละแหม
โห สุดเทพ
ใช่
แต่มันก็ยังแทนที่แมวที่แบบเคลื่อนไหวน่ารักน่ารักไม่ได้อยู่ดี
อือฮึ
แต่มันก็พอเป็นทางเลือกให้กับท่านใดท่านหนึ่งที่มีแบบมี product อยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็อยากให้แบบมีแมวหลายๆสายพันธุ์มา แล้วก็อาจจะ gen ด้วย Midjourney แล้วก็ทำวิดีโอแบบเราก็ได้
ซึ่งตอนเนี้ยวิดีโอมันก็ใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่งเนาะแต่อาจจะทดแทนการถ่ายจริงยังไม่ได้ ในอนาคตก็ไม่แน่นะคะ มันอาจจะทำได้ก็ได้เนาะ
และนี่ก็เป็นการ recap วิดีโออาหารที่แมวเลือกที่เราได้ใช้ Midjourney Runway ML ในการทำวิดีโอนี้ขึ้นมา
ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องเกี่ยวกับ AI การสร้างวิดีโอ การสร้างคอนเทนต์ ก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับใครที่ต้องการทำงานวิดีโอโฆษณา Storyboard Production เราคิดและถ่ายทำงานโฆษณามาแล้วมากมายหลากหลายกลุ่มสินค้า ทั้งวิดีโอแนวนอน วิดีโอแนวตั้ง วิดีโอเพลงสำหรับงานวิดีโอโฆษณา หากสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Line Official @storyboard.co.th ค่ะ